มาดูอีกด้านหนึ่งที่สำคัญมากกับเศรษฐกิจท่านผู้ชมก็คือ
ครับ
เรื่องของการคมนาคมการขนส่งนะครับ วันนี้วันอังคารที่ประชุมคณะรัฐมนตรีก็รับทราบความคืบหน้าในเรื่องของการผลักดันรถไฟรางคู่มาตรฐานนะครับ ที่จะมีจากจีนเข้ามาร่วมลงทุนในบ้านเราเนี่ยหนองคายแก่งคอยไปมาบตาพุดและก็แก่งคอยมากรุงเทพ
ครับ
แล้วก็จะมีเรื่องของการเวนคืนด้วยนะครับ เพื่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีม่วงที่เป็นเรื่องใหญ่ที่จะทำในเร็วๆนี้นะ
ติดตามกันหน่อยนะฮะบรรยากาศของการประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้เป็นอย่างไรครับกับคุณสุภกิจแสวงการครับ
ครับ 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 สวัสดีครับคุณสุภกิจครับ
เชิญครับ
ครับคุณณัฐคุณอธิชาติท่านผู้ชมครับผลการประชุมคณะรัฐมนตรีที่น่าสนใจวันนี้นะครับเป็นเรื่องของการคมนาคมแล้วก็การส่งเสริมการท่องเที่ยวครับโดยมีการเห็นชอบในการเวนคืนที่ดินเพื่อสร้างโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงแล้วก็สายสีน้ำเงินนอกจากนี้นะครับครม.ยังเห็นชอบในโครงการพัฒนาท่าเรือภูเก็ตนะครับให้สามารถรองรับการท่องเที่ยวโดยเรือยอชต์และก็เรือครูซได้นอกจากนี้นะครับก็ยังมีความคืบหน้าในโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่ระหว่างไทยกับจีนด้วยครับ การประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้นะครับมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธานมีการพิจารณาเห็นชอบร่างพระราชบัญญัติเวนคืนอสังหาริมทรัพย์เพื่อสร้างกิจการรถไฟฟ้าโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงในช่วงบางใหญ่ราชบูรณะรวมถึงอนุมัติหลักเกณฑ์การคำนวณเงินค่าชดเชยค่างานก่อสร้างโครงการรถไฟสายสีม่วงช่วงบางใหญ่บางซื่อนะครับ โดยพระราชบัญญัติเวนคืนเพื่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีม่วงนะครับจะมีที่ดินที่ต้องเวนคืนทั้งหมด986แปลงแต่ว่าหลังจากมีการเจรจานะครับเจ้าของที่ไม่ตกลงทั้งหมด69แปลงซึ่งในจำนวนนี้เป็นที่ดินวัดและก็ธรณีสงฆ์รวมทั้งที่ดินราชพัสดุ โดยครั้งนี้นะครับคณะรัฐมนตรีอนุมัติเวนคืนที่ดินทั้งหมด54แปลงครับ นอกจากนี้จะมีการเห็นชอบร่างพระราชกฤษฎีกากำหนดเขตที่ดินที่จะเวนคืนเพื่อก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินในช่วงหัวลำโพงบางแคแล้วก็ช่วงบางซื่อท่าพระรวมทั้งหมด4ฉบับ ส่วนการส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับคณะรัฐมนตรีก็เห็นชอบโครงการพัฒนาท่าเรือภูเก็ตแล้วก็ระบบศุลกากรโดยตั้งเป้าให้ภูเก็ตนะครับกลายเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวนะครับหรือว่าในชื่อภาษาอังกฤษว่าเป็น Dubai of East นะครับโดยจะ ทำพัฒนาท่าเรือภูเก็ตให้สามารถรองรับเรือสำราญขนาดใหญ่ทั้งเรือยอชต์แล้วก็เรือครูซนะครับทางนี้เบื้องต้นมีการกำหนด2เส้นทางเดินเรือนะครับได้แก่เส้นทางภูเก็ตสิงคโปร์แล้วก็เส้นทางภูเก็ตเมียนมาครับ นอกจากการอนุมัติโครงการนะครับคณะรัฐมนตรีก็ยังมีการติดตามความคืบหน้าของโครงการรถไฟทางคู่ระหว่างไทยจีนด้วยครับโดยทางพลอากาศเอกประจินจันตองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมก็รายงานต่อคณะรัฐมนตรีว่าจะมีการหารือครั้งแรกโดยทางจีนนะครับคณะกรรมการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานนะครับจะเดินทางมา มาหารือกับทางคณะทำงานของไทยนะครับโดยการประชุมครั้งแรกจะเกิดขึ้นในวันที่ 21 จนถึงวันที่ 23 มกราคมนี้โดยมีกรอบการหารือว่า จะเป็นการกำหนดว่าใครจะเป็นคนทำอะไรไม่ว่าจะเป็น จะดูว่าไทยจะลงทุนไทยจะสร้างหรือว่าจีนจะลงทุนจีนจะสร้างนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีการพบปะหารือในครั้งที่ 2 คือกำหนดวันมาแล้วในวันที่ 5-7 กุมภาพันธ์โดยครั้งที่ 2 นี้ครับจะเป็นการกำหนด action plan ว่าจะเริ่มการปฏิบัติการแต่ละขั้นตอนเมื่อไหร่นะครับรวมทั้งจะมีการกำหนดว่าการออกแบบโครงการนี้จะเป็นอย่างไรด้วยครับและนี่ก็คือความเคลื่อนไหวทั้งหมดของที่ประชุมครม.วันนี้ครับคุณณัฐคุณอติชาติครับ
ครับขอบคุณคุณสุภกิจนะครับ
ครับ
ก็เดี๋ยวลุ้นกันโครงการลงทุนรถไฟทางคู่ หุ้นกลุ่มรับเหมาก่อสร้างเห็นขึ้นไปหลายตัวแล้ว
โอ้น่าจะ
ไปรอ
<coughs> รับเหมาเอยเหล็กเอยนี่น่าจะดีอยู่นะครับ
วัสดุก่อสร้างนะครับ